เฮ้ย พร้อมเลยพวกเราจ่านุ้ยคนรอเข้าประตูเพียบเลยพี่
รอดูลิเกเหรอ
รอดูหมูเด้งมั้งพี่นุ้ย ก็มารอดูพวกเราไงลิเกโจ๊กเกอร์ไง
นี่อะไรของเขาเนี่ยสองคนพี่น้องเนี่ย
ไหว้ก่อนเลยจะเล่นละ
อะไรแก่เหรอ
ไอ้แจ๊ด
แต่เหมือน
ไม่ใช่เสียนพ่อแก่พี่หลุย
มันเขาไม่พ่อแก่เขาจะแก่ข้าวพ่อไอเวนโอ้หายากนะกางเกงลิเกคาโก้
ใช่ ทรงนี้แหละทรงเดฟ
นี่แบบซ้อมบ้างปะเนี่ย
อะไรพี่
ซ้อมลิเกบ้างป่ะ
ซ้อม
ร้องอะไรใช่ไหม
ซ้อมมัน5 คนอ่ะลิเกก็ไปดูแม่งครับพูดออกไมค์ไม่ถูกหูกระทืบแม่งเลย
โอ้ยแต่มันซ้อมเขาอัดกระทืบเขา
ซ้อมร้องซ้อมรำมา
รู้ว่าอันเนี้ยไม่ชอบหรอกแต่พี่จะส่งไปให้เผื่อได้เพราะเขาเขียนมาตั้งแต่เช้าแล้ว บทบริษัทมึงต้องตั้งใจบ้างวะ
ไอ้เหี้ยตั้งใจตอบเขาหน่อยดิ
ก็ตั้งใจเล่นแล้วเนี่ย
ก่อนดาวร้าย
ได้เหรอ
ตักดาวร้ายหน่อยแล้ว
ขอบคุณคุณแม่ติ๋ม ที่นำทุเรียนมาจากจันทบุรี น่าเสียดายผมไม่ได้ทานครับ
ไม่ว่างนะฮะ
แกะไม่เป็น นี่
แล้วมีแม่อะไรมาอีก
ขอบคุณคุณแม่จอยที่นำขนมหม้อแกงจาก
เพชรบุรี
เสียดายครับ มาถึงที่บ้านยังไม่ได้ทานเลยครับ
ไม่ว่างนะฮะ
บูดครับ ขอบคุณคุณแม่ลา ที่นำหัวแมวหม้อไฟให้กับผม
หัวปลาหรือเปล่า
หัวแมวครับผม
ใครแดกหัวแมวเข้าไปแหละ
ผมกินครับ
ทานหรือยังทานหรือยัง
ทานแล้วครับหวานกรอบกรอบ ผมชอบทานหัวแมวครับ
มุกที่เขาเขียนให้เล่นไม่เล่นไปเล่นมุกฉีก
เดี๋ยวจบวันนี้นะเพราะว่าคุยกับสอนรามน้ำเพชรเขาไปแล้วว่าพอดีเขา งานเขาเยอะจะไปเล่นแบบเต็ม 2-3 ชั่วโมงก็จะเหนื่อยบอลต้องสลับกับเขานะ เป็นคู่แข่งของสอนรามน้ำเพชร
ผมคือ
สอนทำน้ำพริก อันนี้ก็ไม่ชอบกันจะไม่เงียบชิบหายเลย ดูไอสัตว์เงียบหน้าใจหายมาก ไม่หรอกมันเบามาตั้งแต่ทุเรียนอะไรเหี้ยอะไรแล้ว แม่งก็พาพวกเราเขวไปด้วย อะไร
ละครใบ้เล่นกี่โมงไอ้หนู
ละครใบ้อะไร
เอามึงมาด้วยเหรอเนี่ย
ผมตัวหลักต้องมา
หน้าลอยกว่าลูกโป่งอีก
จะลองพื้นหนาไปปะเนี่ย
มึงเล่นเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นโกงพี่คุยกันเสียงดังบอกนี่ผมกำลังปรึกษาเรื่องกรกับอาจารย์เหน่งอยู่เนี่ย
เอาลองดูซ้อมเลยซ้อมเลยเดี๋ยว
ออกฉากแรกก็ไม่แปลกเท่าไหร่พอออกฉากไหนมันก็รอ
แกรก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 
ขอกราบน้องพี่สวัสดีแม่พ่อผิดพลาดก็ต้องขออภัย
แกรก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 
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงกรไงไม่มีลูกบิดเลย
ไอ้นายเฮ้ยเข้ากันดีว่ะ
เออเหน่งเล่นเข้าอ่ะ
เข้ากันกูให้เอาไหม
ให้ไปอยู่
แก๊ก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 
แต่งตัวให้มันเสร็จเร็วๆไงไอ้นายหน้ามึงเมื่อไหร่จะเสร็จ
ไอ้นายมึงทำเธอมาดอ่ะ
ลิเกมันต้องแก้วเลือดฝาดสมัยนี้แต่งไปสมัยใหม่ไง
กลายเป็นงิ้วไปแล้วไอ้เวน
ต้อยแล้วเขาเล่นกี่โมงเนี่ยกี่โมงกี่ยามเราเล่น
เอาผ้าไปให้
ไอ้มึงแต่งหน้ามึงเป็นตัวโตมึงแต่งอย่างนี้เหรอยังไม่ใช่ลิง
ไม่ใช่ก็มันก็ต้องทามันแก้วเลือดฝาดไงพี่
เอาไอ้บอสมึงทำไมโอ้โหมึงก็ช่วยดูดิ
ยังไม่ได้หันเลย
เสียมุกไว้สั้น
ได้แล้วแค่นี้ได้แล้วนี่
ทุกคนฟังนะนายเอ้ย
อะไรพี่
ห้ามเถียงพี่ต้อยด้วย
นี่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ถ้าเกิดมึงมาเถียงนะพี่ต้อยเนี่ยจะไล่มึงอะออกจากงานนี้เลยด้วย
จะออกไปไหนกันคะ ถ้าอยากออกไปไหนแต่ยังไม่มีรถขับ หนูขอแนะนำรถคันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo DZ Edition ที่มาพร้อมช่วงล่าง GR Sport Suspension ทำให้ขับสนุกเกาะถนนทั้งนิ่ง หนึบแน่น ขับปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะ
และยังมาพร้อมกับความแสบดุดันด้วยดีไซน์ blackout โฉมใหม่ และไฟหน้าโลมดำแบบ bi-beam LED เหมือนตัวอย่างรถคันนี้เป็นฝีมือการแต่งรถของ ECU Shop อยากซิ่งแบบแสบแซดต้อง Hilux Revo DZ Edition ไปเลยค่ะ
สนใจทดลองขับ Hilux Revo DZ Edition พร้อมเผยแพร่อารยธรรมแสบแซดให้โลกเห็นไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ สแกนสอบถามรายละเอียดที่ QR code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะ มันดุดันเนี่ยเหมือนกับพี่ตั๊กเป๊ะๆเลยนะฮะ ทั้งแสบทั้งซิ่ง งั้นน้องจัด Hilux Revo D Z Edition ให้พี่หนึ่งคันเลยนะครับ จะพาแม่ยกไปเที่ยวหน่อย
จัดไปเลยค่ะ
จัดได้ไหมน้องชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ
น้องมวยลินใช่ไหม
มวยลินค่ะ
มาดิดิ
เรื่องอะ
ทำอะไรพี่นุ้ย
ผู้หญิงคนนี้พี่ฟันแล้ว
แน่แน่แน่
เดี๋ยวนี้เล่นหื่นมากเลย
หมดหน้าที่แล้วก็ออกไปดูคนต้อย
พี่เขายังไม่หมดหน้าที่
เอายังอีกเหรอ
ไอ้แจ๊ด
อะไรวะ
เออมีเล่นด้วยดิ
ไม่เล่นไม่เล่น
แล้ว
พี่ต้อยเป็นอะไรร้องลิเกก็ไม่เป็น
เอ้าก็ให้ก็เป็นตัวพ่ออะไรเงี้ย
ไม่ใช่แต่พี่ต้องคุมงานต้องอะไรไง
ในขณะที่เขาแต่งหน้าซ้อมก่อนให้พี่ฟังตรงนี้เลยตรงนี้เลย
นั่นนกอะไรมันเดินกระดุบกระดุบ
มันบินไม่ใช่เดิน นกบินนกไหนเดิน
บินทั้งวันมันก็เมื่อยมันก็ลงมาเดินหลุยปล่อยเขาอาจจะเป็นกรสระเอิญ
อ๋ออ่ะลองดิลองดิ
เอาไป
นั่นนกอะไรมันเดินกระดุบกระดุบ แล้วมันก็หายพลุบไปในหุบรูหิน เสียงตัวผู้ร้องแกรกแกรกแกรก
แล้วตัวเมีย
ตัวเมียก็แหกหิน บิน
เตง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  ออกคู่กันออกคู่กันกับพี่
แต่งหน้าหน่อย
เอานี่ยังไม่
มันยังไม่ได้เขียนคิ้วเลย
บอลมึงรู้ไหม
ใหญ่ขนาดนี้
กูเนี่ยกลัวมึงมากเลยนะ เดินปีมาหากูเงี้ยใจกูคิดแล้วคิดอีกเนี่ย
แจ๊ด เสร็จหรือยังเนี่ย
พี่เดี๋ยวลงเกี่ยรองพื้นอยู่
เฮ้ยไอ้สัตว์ ประสิทธิโชคใช่ไหมเนี่ย ประสิทธิโชคใช่ไหม ที่มึงเล่นโกยทะโยมใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่โตเร็วว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่รองพื้นหรือเมือกหมาเนี่ยฮะ
พ่อฝากรับแม่สวิตด้วยบัตร1,500ที่ว่าจองไว้หมดเลย3แถวอ่ะ ฝากดูด้วย
แม่มาเยอะเหรอครับพี่
บัตร1,500จองหมดเลยแต่ว่าแกขอนั่งเสื่อแกถนัดงั้น
แล้วเก้าอี้ไอเดล
เก้าอี้ปล่อยเลยฟรีๆเลยแม่เหมาไว้หมดแล้ว
โอ้โหคนมีตังค์อะเนอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับทำไมมาช้ากับเขาเพื่อนเลยเนี่ยเราเนี่ย
โอ้พี่ไม่ช้าได้ไงอ่ะมันเหนื่อยจริงๆผมเหนื่อยมากนะ
เหนื่อยอะไรวะ
โอ้โหพี่ลิเกสอนรามน้ำเพชรอ่ะเดือนนึงเต็มๆไม่ได้พักเลย
โอ้เล่นทุกวันทุกวันเลย
ทุกวันวันละ2เวลาเดือนนึงไม่ได้พักเลยเต็มเลยอ่ะ
โอ้โหไอเวรเล่นงานทั้งเดือนจะไปคุยนี่กูนอนทั้งเดือนยังไม่พูดเลยเลย
ไอ้เหี้ยใครปล่อยลิงลมมาเนี่ย
เขานอนเรียกแก้ม
ออกฉากแรก
นี่เขาไม่ได้โจ๊กนะมึงมาอำเขาเนี่ย
ไม่ได้ตัวตลก
แต่งหน้าเฉยบ้าป่ะ
ต้อยเล่นด้วยเหรอ
แป๊บนึงนะครับพี่แป๊บนึงนะครับ
มีอะไรอีกอะ
แป๊บ
โอ้โห
ฮัลโหล อุ้ย เฮียคะ1 ถึง 10อ๋อช้อนขึ้นเหนือค่ะ
งานเยอะ
11นี้ก็ลงใต้ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลย
แล้วก็12 ถึง 15นี่ก็ขึ้นเหนืออีกแล้วค่ะ โอ้ยงานเยอะค่ะ
ไอ้นายมึงเล่นไหนมั้งวันเนี้ย
สายเข้าพี่โทษที
โอเค
กับพี่ โอ้อ้าวเจ๊โอ้โหสวัสดีครับ1 2 3ผม ว่างอยู่พี่แต่ว่าจะว่างอีกทีก็นู่นเลยนะต้องรีบจองว่างอีกทีก็ที่4ที่5ที่6นู่นเลย แล้วก็จะว่างอีกทีนู่นเลยครับวันที่7ที่8ที่9แล้วก็พี่จะว่างอีกทีนู่นเลยยาวเลยพี่ไปนู่นเลย10 11 12เลยครับ
โอ้ยที่มึงบอกไปเลยว่าว่างทั้งเดือน ว่างวันนี้เว้นทำไม
เขาคุยกับใครเห็นเปิดกล้องถ่ายรูปอยู่ ไอ้พี่ช้อน
ตาดี
ช้อนแล้วเสื้อเพชรผมอ่ะ
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
เดี๋ยวนี่โอ้ยเสื้อเพชรชุดใหม่เขาเหรอ
อันนี้แม่ตัดมาให้ใส่มหากรรมโจ๊กเกอร์ครับ
อุ้ยเท่าไหร่วะสวยวะ
เนี่ยบางๆนะแสนต้นๆ
แสนต้นๆพี่นุ้ย
แพงคริสตัลนะเด้
เอาคริสตัลแท้พี่
ไอ้นายชุดลิเกที่มึงเอาไปจำนำถ่ายยังวะ
พี่ต้องถามว่าไอ้ชุดใหม่เองตัดมาบ้างหรือยังวะ
ตัดมาบ้างหรือยังวะ
ตัดเสร็จแล้ว
ไหนมาดูดิ
นี่ไง
เอ้ยออกมาแล้วเพชรมึงหมองเลยแหละไม่บอกให้เลยไอ้นายดิไม่ต้องห่วง นี่เอาตะข่ายดักปลามาเย็บเหรอ
เขาเรียกลายฉลุ
อ๋อนี่ลายฉลุเหรอ
ครับผม
อุ้ยแต่เม็ดเล็กนี่แพงกว่าเม็ดใหญ่นะ
แพงกว่า
เออนี่มีเพชรอะไรบ้างเนี่ย
เพชรบุรี
อุ้ยเพชรบุรีนี่
หลวงพ่อแก่อร่อยเพชรบูรณ์อุ้ยมะขามดี
หวานนี่เหรอเพชรอะไร
เพชรสหรัฐ
ก่อนเจ็บมันหน้าไงเจ็บมันหน้า
หาดูที่อันไหนเพชรดาราฉายมีไหม โอ้โห
อันนี้เสื้ออะไรนะเสื้อนี่ติ่งอะไรคิตัน
คิตัน
ก็โถคิตัน
มาคุยโถ
เสื้อคิตันแล้วคุณอะ
เสื้อแมนยู
ไว้
เฮ้ยพี่นุ้ยฮะ ลองคุยนิดนึง
ไว้ ไอ้แมวเหมียวเขี้ยวเพชร
เอาเสร็จหรือยังเนี่ยโอ้โหไอ้แจ๊ดมึงแต่งอะไรนักหนาเนี่ย
รีบๆเถอะรีบๆเถอะ ไอ้จัดหาแป้งขนาดปากพูดไม่ได้
พอยังอันนี้พอยังยังอีกเหรอ
จานนี้เร็ว
อันนี้ไงเดี๋ยวจะให้เขาซ้อมก่อนกันไปซ้อมก่อนมายังเบลกับอรชร
ซ้อมแล้วครับพี่
ลิเกประจำครับผมเล่นกันทุกคืนผมได้อยู่แล้วอยู่ในสมอง
ซ้อมกันทุกวันใช่ค่ะ
ได้อยู่
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะ
อะไรอ่ะ
เอ้าจะให้หนูหัวร้อนอยู่อย่างนี้เหรอคะ
ลุงเล่นเป็นตัวอะไร
ลุงพ่อมึงสิ ปากแดงคิ้วโก่งเรียกลุง
เฮ้ยใส่วิกก่อนใส่วิกก่อน
แต่งตัวไป
ดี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 
แล้วน้ากล้วยไปงานไหนต่อแล้วน้ากล้วย
บ้าหนูไม่ใช่น้ากล้วยทำไมโอ้เล่นแรงมันไม่สวยเลยอ่ะ
ไอ้ถามนี่นะไอ้ตรงเนี้ยเวลาฝนตกแล้วมันกระโดดได้ปะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่คางคก
จมูกหนูไปทำมา
ดูดแม่งเข้าไปเลยชอนเอ้ย
เล่นแรงกันแล้วก็คือไม่ให้เกียรติลูกผู้หญิงแล้วมีผู้ชายอยู่ตรงนั้นถามอะไรนะอีเมโล
เขาเมรู้แล้วเราอะ
เมลอย
เอามานี่มาซ้อมก่อนกับเบล
เอาเล่นกัน
พี่นิดน้องมองหน้า รักขนางามนะ จิตตะเลิดเกิดรัก
โอ้ยเหี้ย
นี่เป็นนางเอก
ก่อนกู
ไอ้เบลบาปกรรมถีบเพื่อนพ่อไอ้เบล เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง สง่าเลยนะ
เหมือนนั่งรอให้คนทักอยู่
ซีนต่อไปรอเลยนะประสิทธิโชค
คอยดูเถอะใต้ MVP
โอ้แม่คนปนควายหน้าไม่อายเหลือเอ่ยแถมเป็นกระเทยอีกหรือเธอ ลูกลางก็บาเลอแถมเสนอมาที่นี่โปรดปราณีหน่อยนะ นี่สวนสัตว์ เขาดิน แม่มา นิน หรือหมูป่าช้างสิงโตฮิปโปมานี่เมืองลาหรือคิงคอง
มันน่าด่าสิ้นดีมาพูดจาเสียดสีว่าไม่มี ความหมาย มาว่าหนูเป็นควายหนูนี่อายเพื่อนเพื่อน
นางเอกปากเหม็น
ว่าหนูมือ
เช้า
คิงคอง ไอ้ปีหา
ไอ้ปาก
ปากมันมา
ไอ้หนีห้า ไอ้หน้า ไอ้หน้าหนังแต่วงคองกะลีมาคอสิพี่ข้า สภาพอย่างมึงหน้าอย่างมึงจะหาเงินมาขอกูได้เหรอไอ้เบลไอ้หน้าส้นตีนโธ่หนังหน้า
หลายรอบแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้ใจละ
ให้กล้องดูดิฟันหลุด
ฮานากาฮานากา
ก็มาดิครับ รีบอย่าช้าก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบอย่าช้าก็มาดิครับ